เรื่องนี้ก็เริ่มมาจากมุมมองของชาวต่างชาติครับเขาพูดถึงห้องน้ำสาธารณะในไทยระหว่างเดินทางกับเขมรหรือว่าที่กัมพูชานะครับระหว่างเดินทางความสะดวกสบายทำให้มันแตกต่างกันขนาดนี้ โดยก็จะมีความเห็นของเพื่อนบ้านทางฝั่งกัมพูชานะครับมาแสดงความเห็นด้วยเช่นกันเดี๋ยวเรามาดูไปทีละเรื่องนะครับ เริ่มจากที่ชาวต่างชาติคนหนึ่งครับเขาบอกว่าเดินทางบนถนนไทยไม่ว่าจะเดินทางไปภูมิภาคไหนๆขับไปสัก 10-20 กิโลบนถนนสายหลักยังไงคุณก็จะต้องเจอกับปั๊มน้ำมันปั๊มเล็กปั๊มน้อยปั๊มใหญ่หรือแม้กระทั่งห้างสรรพสินค้าบางทีก็ทำให้ผมคิดนะว่าห้องน้ำสาธารณะในไทยเนี่ยบางที่มีลักษณะที่หรูหราจนนึกว่านี่คือคาเฟ่เกาหลีหรือเปล่า ในขณะที่การเดินทางระหว่างทางในกัมพูชาห้องน้ำกลางทางเพราะพวกเขาไม่ได้มีปั๊มน้ำมันที่ใหญ่โตแบบประเทศไทยอีกต่อไปคุณต้องใช้สัญชาตญาณในการเอาตัวรอดสูงอยู่พอสมควรไม่ว่าจะเป็นขอเข้าห้องน้ำในร้านที่อยู่ริมทางหรือไม่ก็ปั๊มน้ำมันที่ไหนสักที่ที่กว่าจะเจอแต่ละทีมันก็จะมีลักษณะที่ต่างกันมากๆมันไม่มีหรอกนะมีคาเฟ่อะไรต่างๆให้แวะหาขนมก่อนที่จะเดินเข้าห้องน้ำอะไรแบบนั้นไม่มี ถ้าโชคดีคุณอาจจะเจอร้านน้ำมันขวดหรือไม่ก็เป็นร้านที่เป็นน้ำมันบรรจุขวดในขวดของน้ำอัดลมอีกทีซึ่งนั่นพวกเขาก็อาจจะให้บริการห้องน้ำกับคุณได้แต่อย่างไรก็ตามนักท่องเที่ยวหลายๆคนอาจจะเกิดการติดนิสัยไปแล้วเมื่อเดินทางท่องเที่ยวในเมืองไทยอยู่บ่อยครั้งพอข้ามไปที่เพื่อนบ้านพวกเขาก็ไปคาดหวังว่าจะต้องมีเหมือนประเทศไทยด้วยอย่างน้อยๆก็มีห้องน้ำมาตรฐานที่ดีอยู่ทั่วไปตามปั๊มน้ำมันต่างๆแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิคุณอาจจะเจออย่างที่ผมพูดมาเลย ซึ่งสถานที่หรือสถานีบริการน้ำมันมันอาจจะไม่ใช่ลักษณะของปั๊มน้ำมันที่ใหญ่โตแบบที่คุณเคยเห็นในประเทศไทยอีกต่อไปบางทีคุณอาจจะเจอร้านที่เป็นเหมือนสถานีน้ำมันเล็กๆที่มีตู้จ่ายน้ำมันที่เป็นเวอร์ชั่นที่เก่ามากๆที่พอจะให้บริการห้องน้ำกับคุณระหว่างทางแต่เรื่องนี้ก็มีคนเข้ามาให้ความเห็นนะครับซึ่งก็เป็นชาวกัมพูชาเองนะครับเขาก็ให้ความเห็นนะว่า ผมเข้าใจเรื่องนี้ได้นะเพราะว่าเป็นการพัฒนาการกระจายสาขาของภาคเอกชนที่แตกต่างและนั่นน่าจะเป็นธุรกิจระดับท็อปๆของไทย คือคุณจะเอามาเปรียบเทียบกับอีกประเทศที่ไม่ได้มีการเติบโตขนาดนั้นไม่ได้หรอกนะโดยเฉพาะในภาคของธุรกิจคือถ้าคุณพูดอย่างนี้เนี่ยประเทศที่พัฒนามากกว่านี้ก็แพ้ไทยกันทั้งนั้นนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาเองผมเคยเห็นในภาพยนตร์ปั๊มน้ำมันหรือแม้กระทั่งห้องน้ำก็ไม่ได้ให้บริการหรูหราอะไรขนาดนั้นแบบที่ประเทศไทยเป็นเลยนะสิ่งที่ไทยทำอยู่นะตอนนี้มันเป็นอะไรที่อลังการเกินความเป็นจริงไปเยอะเลยซะด้วยซ้ำ ความเห็นของชาวกัมพูชาอีกคนครับก็เข้ามาบอกนะครับว่า นั่นยังถือว่าเป็นความโชคดีนะที่คุณบรรยายมาแล้วคุณเดินทางระหว่างทางแล้วก็เจอกับสถานที่หรือว่าร้านเล็กๆที่ให้คุณเข้าห้องน้ำได้แต่อย่างไรก็ตามผมต้องพูดถึงในชีวิตจริงการเดินทางของคนกัมพูชาโดยทั่วไปไม่ได้เดินทางแค่ถนนสายหลักนะอย่างผมเองเดินทางบนถนนลูกรังหรือถนนแบบดั้งเดิมที่บ้านเรา บอกตามตรงว่าเราไม่ได้มองหาร้านอะไรแบบนั้นแบบที่คุณพูดมาเลย คุณต้องเอาตัวรอดมากกว่านั้นมันเป็นวิธีแบบดั้งเดิมสุดๆคุณอาจจะเข้าไปที่พงหญ้าที่ไหนสักที่หรือไม่ก็เดินแวะเข้าข้างทางอย่างนั้นเลยอันนี้ผมก็พูดชีวิตจริงให้เห็นภาพนะคนเดินทางระยะไกลๆแล้วก็มีเหตุที่จะต้องเข้าห้องน้ำจริงๆไม่มีหรอกไปแวะปั๊มน้ำมันเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างที่คุณพูดมาหรือไปแวะร้านเล็กๆน้อยๆแบบที่คุณพูดนั่นอาจจะเป็นในมุมนักท่องเที่ยวใช่มันใช่แต่บอกตามตรงว่าวิธีที่เราใช้กันระหว่างเดินทางนะมันสุดมากกว่านั้นคือสิ่งที่เขาพยายามจะบอกนะครับก็คือเป็นวิธีคลาสสิกแบบดั้งเดิมธรรมชาติสุดๆไปเลยนะครับก็คือข้างทางนั่นเองขนาดถนนเนี่ยก็ยังเป็นถนนแบบดั้งเดิมเลยภาษาอะไรจะไปคาดหวังห้องน้ำแบบเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเนาะ แต่ทางฝั่งของต่างชาตินะครับก็ยังไม่จบเขาก็มาบรรยายต่อความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เขาสังเกตเห็นโดยก็บอกว่าในประเทศไทยเนี่ยห้องน้ำมีคนคอยทำความสะอาด2ชั่วโมงผมเคยเห็นมากสุดทุก30นาที คือล่าสุดที่ผมเจอเลยนี่มันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากๆที่ในประเทศไทยปั๊มน้ำมันบางแห่งถึงขั้นติดป้ายการันตีไว้เลยว่าจะมีคนเข้ามาทำความสะอาดทุก30นาทีแล้วก็สามารถให้ความเห็นหรือให้คะแนนได้ด้วยว่ามันสะอาดจริงหรือไม่หรือติดปัญหาตรงไหนมันถึงขนาดนั้นเลย แต่พอผมไปที่กัมพูชาคือไม่มีแม้แต่ห้องน้ำให้เข้ามันเหมือนกับว่าการหาห้องน้ำให้เจอระหว่างทางแบบที่คุณจะคาดหวังทุก 10-20 นาทีมันจะไม่มีอีกต่อไปคุณอาจจะต้องเตรียมใจเผื่อไว้สัก1ชั่วโมงข้างหน้าแต่ปัญหาก็คือแบบที่ผมว่ามามันก็ใช้ได้เฉพาะในช่วงเวลากลางวันด้วยนะคุณลองนึกภาพว่าช่วงเวลากลางคืนนั่นอาจจะต้องใช้วิธีสุดคลาสสิกก็คืออยู่ข้างทางโดยสิ้นเชิงต้องจบที่ตรงนั้นให้ได้ถ้าเป็นในช่วงยามค่ำคืนซึ่งทางฝั่งชาวกัมพูชานะครับก็เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า โดยส่วนใหญ่แล้วนักท่องเที่ยวไม่ค่อยเดินทางยามค่ำคืนหรอกนะถ้าเป็นการเดินทางระหว่างเมืองเพื่อไปท่องเที่ยวเฉยๆเนี่ยอย่างไรก็ตามถ้าเป็นในช่วงยามค่ำคืนเอาในความเป็นจริงนักท่องเที่ยวมักจะอยู่ในเมืองกันซะมากกว่านะผมมองอย่างนั้น แน่นอนว่าถ้าอยู่ในเมืองไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกเข้าห้องน้ำที่ที่พักหรือไม่ก็เข้าห้องน้ำตามร้านอาหารตามห้างสรรพสินค้าก็ได้เหมือนกัน คือมันก็เหมือนที่ประเทศไทยแต่เรื่องถ้าคุณจะพูดถึงว่าเป็นการเดินทางระหว่างเมืองหรือว่าระหว่างเส้นทางต่างๆอันนี้ก็ต้องให้คะแนนไทยสูงกว่าจริงๆพวกเขาทำได้ดีอยู่แล้วจนแบบว่าผมไม่เห็นประเทศไหนที่ทำได้ดีกว่านี้เลยนะในส่วนนี้ ทางฝั่งของชาวกัมพูชาอีกคนนะครับผมลืมบอกไปนะว่าเขาคอมเมนต์ตอบกลับเป็นภาษาอังกฤษเลยนะโอ้โหเหลือเชื่อมาก โดยความเห็นนี้เขาบอกว่าที่คุณพูดมาผมเข้าใจได้ห้องน้ำหลายๆที่ในบ้านเรายังเป็นระบบแมนนวลหมดเลยคือไม่มีน้ำไม่มีทิชชู่ให้หรอกยิ่งถ้าคุณอยู่ระหว่างเส้นทางที่เป็นทุ่งนานะที่ห่างไกลจากเมืองไม่ใช่อยู่ในชุมชนไม่ได้อยู่ในเขตเมืองบอกได้เลยว่าอาจจะมีวัวที่ไหนก็ไม่รู้อาจจะนั่งมองคุณอยู่และก็อาจจะคิดในใจว่าคุณไหวหรือเปล่ามนุษย์ โดยความเห็นถัดมานะครับก็ให้ความเห็นนะว่า ถ้าพูดถึงตอนกลางคืนแน่นอนว่าผมรู้อยู่แล้วว่าคุณจะต้องเปรียบเทียบว่าไทยนะยังไงปั๊มก็เปิด 24 ชั่วโมงมีไฟมีผู้คนมีชีวิตชีวาอยู่ตลอดมีพนักงานคอยให้บริการและห้องน้ำก็เปิดไฟกันอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงอยู่แบบนั้น อ่ะผมก็เล่าให้ฟังแล้วกันว่าบ้านผมตอนกลางคืนมันเป็นยังไงมันจะเป็นความมืดแบบ Silent Hill เลยบวกกับความรู้สึกเหมือนกับว่า อาจจะมีงูหรือไม่ก็ผีออกมาทุกวินาทีก็เป็นได้ คือถ้าปวดท้องตอนกลางคืนบอกได้เลยว่าถ้าปวดท้องตอนกลางคืนอยู่ระหว่างถนนในกัมพูชา สิ่งเดียวที่จะช่วยคุณได้ก็คือธรรมชาติกับความใจกล้า รู้สึกว่าความเห็นนี้นะครับเขาก็ยอมรับไปตรงๆเลยนะว่ามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ในขณะที่ความเห็นของชาวกัมพูชาอีกคนครับก็ตอบกลับนะครับก็บอกว่า แต่อย่างไรก็ตามถ้าวิเคราะห์ดูดีๆสิ่งที่กัมพูชาเป็นก็ไม่ได้ต่างจากพื้นที่ต่างจังหวัดของประเทศไทยนะคุณลองเดินทางที่ออกไปในเส้นทางรองๆสายรองๆดูสิ คือก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยจะไปหาปั๊มน้ำมันที่ไหนปั๊มน้ำมันในแบบท้องถิ่นที่ผมเจอมาในไทยเขาก็ปิดเหมือนกันเขาไม่ได้ว่าจะเปิด24ชั่วโมงอะไรขนาดนั้น ดังนั้นก็นึกตามความเป็นจริงด้วยว่าในประเทศไทย คุณก็อาจจะเจอสถานการณ์แบบนี้ได้ด้วยคุณอาจจะต้องพึ่งพาข้างทางด้วยเช่นกันไม่ได้แตกต่างกันเลยแต่ที่คุณกำลังเทียบอยู่คุณกำลังพูดถึงถนนสายหลักของประเทศไทยซึ่งนั่นมีการสัญจรไปมาตลอด24ชั่วโมงอยู่แล้วแน่นอนว่าปั๊มน้ำมันก็ต้องเปิดคือถ้าบ้านเรามีถนนสายหลักที่ใหญ่โตแบบนั้นมีการสัญจรอยู่ตลอดเวลาแบบนั้นผมคิดว่าธุรกิจในภาคของการบริการรวมไปถึงปั๊มน้ำมันเนี่ยก็สามารถที่จะทำแบบนั้นได้ด้วยเช่นกันแต่คุณก็ต้องดูความแตกต่างโดยรวมด้วยถนนสายหลักในกัมพูชาไม่ได้คึกคืนคึกคักกันตลอดเวลาแบบประเทศไทยอะไรขนาดนั้นนะใครกันจะไปเปิดห้องน้ำให้คนเข้าเผลอๆมันจะไม่ปลอดภัยเอา โดยความเห็นถัดมาครับก็เป็นชาวต่างชาติครับก็บอกว่าอุปสรรคที่เจอในการที่จะหาเข้าห้องน้ำในกัมพูชาที่แตกต่างจากไทย หนึ่งเลยก็คือพบว่ามันไม่มีห้องน้ำอันนี้ต่างชาตินะครับบอก โดยสิ่งที่เขาเล่าต่อนะครับก็บอกว่าห้องน้ำบางที่คือจะเป็นแบบนั่งลงแล้วก็ภาวนาให้ฝนตกเพราะว่าไม่มีน้ำราดด้วยแต่นั่นอาจจะเป็นในพื้นที่นอกเมืองอยู่ในพื้นที่ชนบทมากๆก็อาจจะเป็นอะไรที่เข้าใจได้ มันขนาดนั้นเลยเหรอก็อาจจะสื่อว่าน้ำมันไม่ค่อยไหลว่างั้นเถอะ ก็เข้าใจได้นะครับในขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่า ผมเคยเจอห้องน้ำที่เป็นประตูระบบเสียบไม้แทนที่จะมีประตูล็อกแต่อาจจะต้องได้ใช้ไม้เสียบไว้มันเป็นอะไรที่คลาสสิกดั้งเดิมมากๆหรือบางที่ต้องเอาหินก้อนใหญ่วางขวางไว้แทนประตูถ้าหินกลิ้งก็แปลว่าอาจจะมีใครสักคนกำลังพยายามเข้ามาส่วนเรื่องน้ำไม่ไหลก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในบางพื้นที่แต่บางพื้นที่เหมือนพวกเขาจะใช้ระบบดั้งเดิมอีกเหมือนกันกับระบบน้ำของพวกเขาเรียกว่าระบบไม่ได้สิมันต้องใช้คนตักน้ำมาเติมมันถึงจะมีน้ำใช้ในห้องน้ำได้ ในขณะที่ความเห็นของชาวกัมพูชาครับเขามาตอบกลับในส่วนนี้ครับเขาก็บอกว่า คุณรู้ไหมว่า ในกัมพูชาเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องบริการห้องน้ำให้กับนักท่องเที่ยวก็ได้นะถ้าสถานที่แห่งนั้นพวกเขาไม่ได้สร้างมารองรับนักท่องเที่ยวจริงๆไม่ว่าจะเป็นร้านค้าร้านอาหารบางทีเป็นร้านอาหารของคนในท้องถิ่นที่ไกด์นำเที่ยวของคุณก็อาจจะพาแวะก็เป็นได้นะแต่มันอาจจะไม่ได้สร้างออกมาเพื่อตอบโจทย์กับนักท่องเที่ยวโดยตรงคุณดูจากลักษณะของห้องน้ำก็ได้มันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้มันดูเพียบพร้อมเพื่อรองรับชาวตะวันตกอะไรขนาดนั้นซึ่งมันก็ตรงกันข้ามกับในเมืองไทยในเมืองไทยแทบจะเลือกได้เลยว่าคุณจะเอาส้วมแบบไหนเอาลักษณะอย่างไรคือก็จะมีเลือกมากมายเลยทีเดียวเลือกได้หลายห้องอีกต่างหากห้องไหนไม่สะอาดก็ข้ามไปได้หรือถ้าชอบปลื้มห้องไหนมากๆก็เลือกเข้าห้องนั้นได้เลยคือไม่มีแบบนั้นในไทยแน่นอน คุณก็ต้องเข้าใจนะว่านี่เป็นในแบบท้องถิ่นอย่างแท้จริงแต่ถ้าคุณมาแบบไม่เปิดใจ คุณก็จะไม่ได้สัมผัสกับความเป็น original อย่างแท้จริงในแบบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จริงๆประเทศไทยก็จะเป็นแบบนี้แหละถ้าคุณไปในพื้นที่ชนบทมากๆ หรือพื้นที่ที่ห่างไกลจากถนนสายหลักคือบอกได้เลยว่าไม่ต่างกันหรอก ถ้าไม่เชื่อคุณลองไปขอเข้าห้องน้ำตามร้านอาหารเล็กๆ ในท้องถิ่นตามพื้นที่ต่างๆ ในเขตชนบทของไทยดู คุณจะพบว่าก็ไม่ได้แตกต่างกันนัก แต่เรื่องนี้นะครับก็มีคนกัมพูชานะครับเขาก็โต้กันเองนะครับก็บอกว่าแต่ปัจจัยที่แตกต่างคือ ในพื้นที่ชนบทของประเทศไทยนะมักจะน้ำไหลอยู่เสมอนะนั่นคือเป็นสิ่งที่ไม่เป็นปัญหาเลย ต่อให้อยู่ห่างไกลเมืองแค่ไหนน้ำประปาก็เป็นระบบที่เรียกว่าไหลแรงจัดจ้านกันอยู่ตลอดเวลา นั่นก็เลยทำให้ห้องน้ำของไทยสะอาดได้มากกว่าด้วยนะ ต่อให้คุณไปสุ่มๆขอเข้าห้องน้ำในร้านอาหารที่พวกเขาไม่ได้ตั้งใจสร้างห้องน้ำไว้รองรับลูกค้าก็ตาม ที่นักท่องเที่ยวพูดมามันก็ไม่ใช่สิ่งที่น่าตกใจอะไรเลย แต่เพียงแต่ว่าหลาย ๆ พื้นที่ของบ้านเรา มันไม่ได้รองรับนักท่องเที่ยว มันไม่ได้สร้างมาเพื่อการท่องเที่ยว แต่ประเทศไทยเรียกได้ว่าแต่อยู่บนถนนสายหลัก ทุกๆ สิ่งทุกๆ อย่าง คือเอื้อให้กับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวได้หมดเลย เอาแค่การที่มีปั๊มน้ำมันเปิด 24 ชั่วโมง และห้องน้ำก็เปิดไฟกันอยู่แบบนั้นตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็น้ำไหลตลอด นั่นก็เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆ แล้ว ผมคิดว่ามันเกินประเทศพัฒนาแล้วไปเยอะเลยทีเดียว อย่างที่คอมเมนต์แรกๆ ได้บอกเอาไว้ว่าแม้แต่ประเทศพัฒนาแล้วหลายๆประเทศก็ยังไม่ได้มีถึงขั้นนี้ โดยความเห็นถัดมาครับก็บอกว่ามันใช่เลยเพราะประเทศอื่นๆ ในยามค่ำคืนนะถ้าเดินทางระหว่างทางไม่ต้องเอาที่ไหนไกล เอาเวียดนามด้วยเลยแล้วกัน เวียดนามถ้าไม่ใช่อยู่ถนนสายหลักหรือว่าเลียบไปกับทางด่วนที่อยู่ทางฝั่งชายฝั่งบอกเลย ว่าห้องน้ำก็ไม่ได้แตกต่างกันหรอก ถ้าตอนกลางคืนฉุกเฉินขนาดนั้นก็ข้างทางไม่ได้แตกต่างกัน ก็มีแต่ประเทศไทยนี่แหละที่มีได้ยังไงก็ไม่รู้ว่าห้องน้ำพร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมงขนาดนั้น ผมคิดว่าเรื่องนี้นะประเทศไทยสร้างมาตรฐานไว้สูงมากๆพอมาตรฐานสูงมาก เพื่อนบ้านก็เลยถูกเปรียบเทียบไปด้วยนี่ไง มันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละนักท่องเที่ยวก็เลยมาคาดหวังกับเรา ความเห็นถัดมานะครับ ก็เป็นในมุมของชาวต่างชาติครับ ก็พูดต่อนะครับว่า ใครที่เคยขับรถในเมืองไทย แล้วคุณก็ไปบ่นว่า เอ๊ะทำไมปั๊มน้ำมันมันห่างกันจังเลย มันน่าจะมีเยอะกว่านี้ ถ้าคุณลองไปที่กัมพูชาหรือแม้แต่ลาวเองลองไปดูสักรอบ คุณแทบจะอยากกลับไปไหว้ปั๊มน้ำมันในประเทศไทยเลย คุณเห็นป้ายปั๊มน้ำมันแบบที่มีในประเทศไทยเมื่อไหร่คุณแทบจะอยากยกมือไหว้ทุกครั้งที่เห็นเลยทีเดียว เพราะที่เมืองไทยกลับไปทีไรปุ๊บปวดปุ๊บปวดปั๊บวิ่งปั๊บแล้วก็เรียกได้ว่าเข้าถึงห้องน้ำได้เลย แต่ถ้าเป็นเพื่อนบ้านของไทยแล้วเราก็บอกได้เลยว่าคุณปวดปุ๊บเนี่ยคุณก็ต้องลุ้นอีกสักหน่อยนะว่าจะตรงไหนดี หรือว่าจะเจอกับที่ที่สามารถช่วยคุณได้หรือไม่นะระหว่างทาง ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับ ก็มีการพูดถึงเรื่องของมารยาททางสังคมในการขอเข้าห้องน้ำโดยความเห็นนี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นชาวกัมพูชาหรือชาวต่างชาตินะดูจากชื่อ account เนี่ยมันดูไม่ออกจริงนะฮะแต่พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษมานะครับ ก็บอกว่าคนไทยมีความคุ้นเคยกับการขอเข้าห้องน้ำจริง ๆ ไม่ใช่แค่ปั๊มน้ำมันนะแต่จะเป็นร้านอาหารแม้กระทั่งบ้านคนหรือแม้แต่วัด แต่ถ้าจะพูดถึงเรื่องนี้กรณีคล้ายๆกันในกัมพูชาในชนบทของกัมพูชาหรือว่าระหว่างทางเดินทางระหว่างเมือง การจะขอเข้าห้องน้ำมันไม่ใช่ว่าจะไปขอเข้าได้หมดนะ บางทีคนในร้านอาจจะตกใจถ้าคุณไปนั่งร้านอาหาร เพราะว่าร้านอาจจะไม่ได้เตรียมห้องน้ำไว้บริการลูกค้าอย่างเป็นทางการอะไรขนาดนั้น พวกเขาอาจจะแค่บริการแค่อาหารขายอาหารอย่างเดียว ห้องน้ำก็อาจจะเป็นห้องน้ำแบบส่วนตัวของพวกเขาแน่นอนว่า พอคุณไปแล้วคุณก็ต้องขอเข้าด้วย มันก็เป็นอะไรต้องมีมารยาทนิดนึง ที่เหลือเชื่อมากกว่านั้นก็คือห้องน้ำนั้นมันอาจจะไม่ได้เป็นห้องน้ำส่วนตัวแบบที่ผมคิดตั้งแต่แรก แต่ก็ไม่ได้เป็นห้องน้ำสำหรับบริการลูกค้าด้วยเช่นกัน แต่เป็นห้องน้ำที่ผมจะต้องเดินไปที่บ้านอีกหลังนึง หรือไม่ก็เดินข้ามไปอีก คือไม่ได้อยู่ตรงร้านแห่งนั้นที่เรากำลังทานอาหารกันอยู่ แต่เราต้องเดินไปอีกบ้านหลังนึงที่อยู่ลึกเข้าไปอีก แล้วก็พบว่ามีการพูดถึงว่าห้องน้ำนั่นแหละใช้ร่วมกันทั้งหมู่บ้านเลย คือในโซนนั้นด้วยความที่เขาอธิบายกับผมนะว่า ห้องน้ำมันมีน้อย เพราะว่าน้ำมันไม่ค่อยไหล และในบางที่ถึงกับบอกว่ามันอยู่ไกลจากแหล่งน้ำด้วย นั่นจึงทำให้การใช้ห้องน้ำก็ใช้ร่วมกันทั้งหมู่บ้านเลย แต่เรื่องนี้นะครับก็มีคอมเมนต์เข้ามาตอบกลับครับ ก็เป็นชาวกัมพูชาเขาก็บอกว่า ถ้าคุณไปเจอแบบนั้นแสดงว่าคุณมาถึงในพื้นที่ชนบทกัมพูชาจริงๆแล้วแหละแต่ผมก็คงต้องอธิบายว่า การใช้กันร่วมทั้งหมู่บ้านมันไม่ใช่อะไรที่น่าตกใจขนาดนั้นนะ ร่วมกันทั้งหมู่บ้านในที่นี้คุณก็ต้องดูด้วยว่าบางหมู่บ้านนี้มีอยู่กันแค่5ครัวเรือนไม่ถึง10ครัวเรือนด้วยซ้ำมันก็เป็นปกติธรรมดาที่จะสามารถใช้ร่วมกันได้โดยเฉพาะการที่สร้างห้องน้ำขึ้นมาอย่างเป็นจริงเป็นจังแล้วก็ใช้ได้ อันนั้นเป็นสิ่งที่หลาย ๆ บ้าน พวกเขาไม่ได้ทำอย่างเป็นทางการอะไรขนาดนั้น แต่แน่นอนว่าทุกวันนี้มันก็มีน้อยมากๆเลยนะแต่ละบ้านก็พอที่จะมีห้องน้ำของตัวเองอยู่เหมือนกัน ยกเว้นว่าจะขาดแหล่งน้ำมากๆ หรือไม่ก็มันไม่มีน้ำสำหรับใช้สำหรับในห้องสุขาจริง ๆ อะไรแบบนั้น ก็เลยทำให้จำนวนมันจะจำกัดมากกว่า ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่าประเทศไทยไม่ต้องห่วงอีกอย่างหนึ่ง คือคุณอาจจะแทบจะไม่ได้ลงไปเข้าห้องน้ำตามสถานที่ต่างๆ อย่างที่คุณว่ามาเลยไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน ถ้าคุณเดินทางด้วยรถทัวร์หรือที่เป็นรถบัสขนาดใหญ่ในประเทศไทย พวกเขามีห้องน้ำอยู่ในรถเลย ผมเคยมีประสบการณ์เดินทางรถทัวร์ไทยสายยาวๆ แม้ว่าจะมีจุดพักเป็นระยะระยะ มีสถานที่ที่เป็นห้องน้ำร้านอาหารพร้อมบริการอย่างสะดวก แต่บางทีผมก็นึกได้ว่าในรถของประเทศไทยในตัวรถเองมีห้องน้ำอยู่ในนั้นด้วย ไม่ต้องกังวลอะไรมากมาย ใครมีอาการเมื่อไหร่ก็ไม่ต้องไปกดดันคนขับอีกต่อไป คุณสามารถเดินไปที่ห้องน้ำที่อยู่ในตัวรถได้เลย นั่นคือสิ่งที่เป็นอยู่ในประเทศไทย และผมก็ไม่ค่อยเห็นรถที่เป็นรถสาธารณะแบบเนี้ยมีห้องน้ำอยู่ในรถมันมีน้อยมากๆนะเท่าที่ผมจะเคยเจอ แต่ว่าในกัมพูชาบอกได้เลยว่าถ้าคุณกำลังนั่งรถตู้ในกัมพูชาหรือไม่ก็นั่งรถโดยสารหรือแบบไหนก็ตามแต่ คือบางคนผมเห็นนะ พวกเขาใช้จิตวิทยาต้องกดดันคนขับอยู่ไม่น้อยเลย คือถ้าโชคดีคนขับก็จะจอดให้อาเข้าป่าข้างทางแล้วกัน แต่ถ้าโชคไม่ดีหน่อย คือมันไม่มีคำว่าจอดนะ นั่นทำให้นักท่องเที่ยวบางคนหลังจากที่กลับมาจากกัมพูชาก็มีความรู้สึกว่าตัวเองอึดอย่างกับเป็นซุปเปอร์ไซย่าขึ้นมาเลย สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับทั้งหมดคือความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าห้องน้ำระหว่างทาง ซึ่งแม้ว่าจะอาจจะเป็นประเด็นเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็เป็นเรื่องที่มีรายละเอียดอยู่เหมือนกันนะเนี่ยวันนี้นะครับท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบการเล่าในสไตล์นี้มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับทั้งหมดคือการเล่าแปลเรียบเรียงในสไตล์ของผมเองนะครับไม่ใช่แค่การอ่านเฉยๆนะแต่เรียบเรียงมานั่งเล่าสู่กันฟังแบบนี้นะครับมาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยครับแล้วก็ขอฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยไว้ด้วย แบบที่ผมใส่อยู่นะครับถ้ามองหาเสื้อยืดอยู่ก็เอา Made in Thailand แบรนด์ไทยดีกว่านะครับราคาไม่แพงแล้วก็ใส่นุ่มใส่สบายด้วยกดได้ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอได้เลยนะครับวันนี้สวัสดีครับ